อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้ผมมีเมนูต้อนรับวันคริสต์มาสทำทานกับครอบครัวด้วยเมนูไก่อบน้ำผึ้งขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เริ่มขั้นตอนแรกครับเดี๋ยวเราจะใส่ปีกกลางลงไปในชามผสมครับวันนี้เราเลือกใช้เป็นปีกกลางไก่แบบนี้ครับ ใส่ลงไปหมดเลยครับ ใส่น้ำผึ้งลงไปครับ ใส่ให้ทั่วไก่แบบนี้ครับ ประมาณนี้ครับ ใส่เกลือลงไปครับ พริกไทยครับ ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับ เพิ่มความหอมด้วยน้ำซอสปรุงรสฉลากเหลืองตาฉลากทองครับ เพิ่มรสชาติและความนุ่มให้กับไก่ของเราด้วยน้ำจิ้มไก่ตาฉลากทองครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ หลังจากนี้ครับและเดี๋ยวเราจะหมักทิ้งไว้ในตู้เย็นประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ ผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมงครับเดี๋ยวผมจะนำไก่มาเรียงที่ตะแกรงครับและจะนำไปอบครับ เรียงแบบนี้เลยครับ หลังจากนี้ครับเดี๋ยวเราจะนำไก่ของเราไปอบครับโดยที่ไก่ของเราจะอบด้วยอุณหภูมิสองร้อยองศาครับใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับหรือว่าจนกว่าไก่ของเราจะเหลืองกรอบครับเราเอาเข้าอบเลยครับ เหลืองๆหอมๆน่ารับประทานมากเลยครับเดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับ วันนี้ผมเลือกใช้เป็นเคลครับจัดลงไปแบบนี้เลยครับ วางไก่ของเราลงไปครับสลับกับมะเขือเทศแบบนี้ครับเพื่อเพิ่มสีสันให้กับวันคริสต์มาสของเราครับ วางเลดเรดิตลงไปครับ เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มไก่ตาฉลากทองครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับไก่อบน้ำผึ้งทำทานวันคริสต์มาสนะครับ Merry Christmas ครับ
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว